อ่า สวัสดีครับ ทุกท่านที่มีความสนใจในคณิตศาสตร์ แคลคูลัส หรือคณิตศาสตร์วิศวกรรมทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่างง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับพื้นฐาน ผมนำเนื้อหามาจากคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมนะครับของอาจารย์ศรีบุตรแววเจริญนะครับ เล่มสีฟ้านะครับครับ ต้องขอนำโจทย์ท่านมานะครับนำเสนอนะครับครับ เป็นแรงบันดาลใจดีกว่านะครับ หลายท่านนะครับคงจะศึกษาเล่มนี้มาแล้วก็ไปด้วยตนเองได้บ้างนะครับ หรือบางท่านก็ไปได้บ้างไม่ได้บ้างครับมาลองมาลองเจอกันสักหน่อยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับของตำราเล่มนี้ก็คืออสมการนะครับ หลายท่านก็คงถอดใจแม้แต่ผมเองในสมัยแรกๆที่ทำการศึกษานะครับครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างโจทย์นะครับ ตัวอย่างหนึ่งครับครับ ผมขอยกตัวอย่างโจทย์นะครับ เอาเป็นว่า เป็นอสมการข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูสิ พอจะไหวไหมนะครับ ปากกาสีแดงแล้วกันนะครับอ่านะครับอสมการนะครับ จงหาคำตอบของอสมการก็คือ x นะครับ บวกสองน้อยกว่าสามนะครับอ่า x บวกสองน้อยกว่าสามนะครับ อักษรนี้นะครับคืออักษรเครื่องหมายน้อยกว่านะครับนะครับ ทางซ้ายมือนี่น้อยกว่าทางขวามือนะครับนะเรามาลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะครับ ในการแก้ไขปัญหาโจทย์นะครับ x บวกสองน้อยกว่าสามนะครับ อย่างแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ฝั่งซ้ายมือนะครับ คือ x บวกสอง เราจะต้องทำให้มันเหลือเพียง x ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเราต้องกำจัดบวกสองให้หายไปนะครับ โดยการลบสองทางซ้ายและลบสองทางขวาแบบนี้ครับ จากเดิมนะครับคือ x บวกสองน้อยกว่าสามใช่ไหมครับ อันนี้ผม copy วางเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่อย่างที่ได้บอกไว้ก็คือ ผมจะกำจัดบวกสองทางซ้ายมือให้หายไป การจะทำให้หายไปก็คือนำไปลบสองใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆเรามาใส่แค่นี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ทั้งสองด้านครับ ก็เป็นประโยคสุดคลาสสิกนะครับ คือลบสองทางซ้ายและลบสองทางขวาครับ สองลบสองเท่ากับศูนย์นะครับสามลบสองเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x น้อยกว่าหนึ่งครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ ก็เพียงพอต่อการจบแล้วครับของอสมการนี้นะครับคำตอบก็คือ x นะครับเป็นจริง แต่ต้องน้อยกว่าหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นการตอบแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นภาพครับ ต้องตอบด้วยเส้นจำนวนจริงครับ เส้นจำนวนจริงนะครับ ผมวาดเส้นตรงเส้นหนึ่งครับ อ่าครับผม ผมวาดเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับโดยตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งของ ค่าหนึ่งนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับเป็นเครื่องหมายที่ไม่ใช่แปลว่าค่านั้นฉะนั้นเราต้องใช้วงกลมนะครับที่ไม่ฝนนะครับ หลายท่านผ่านเข้าใจว่าเฮ้ยวงกลมข้างในเป็นบวกไม่ใช่นะครับวงกลมแล้วมันบวกตัดกับเส้นพอดีเห็นไหม มันล้อมรอบเส้นขีดหนึ่งพอดีแปลว่ายกเว้นค่าหนึ่งนะครับ x จะเป็นจริงเมื่อนะครับเมื่อต่ำกว่าหนึ่งเป็นต้นไปนะครับดังนั้นเราก็ทำการฝน นะครับยกเว้นค่าหนึ่ง นะครับ เหล่านี้ เป็นจริงหมดนะครับ ฝนทึบๆหน่อยนะครับยกเว้นหนึ่งนะครับ ถ้า x เป็นหนึ่ง อ่ะสมการนี้ไม่เป็นจริงนะครับฉะนั้นทุกค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับต่ำกว่าหนึ่งเป็นจริงฉะนั้นต่ำไปเรื่อยต่ำไปเรื่อยต่ำไปเรื่อยต่ำสุดขอบโลกเลยก็คือลบ อนันต์นะครับหรือลบ infinity นั่นเองนะครับเวลาเราตอบเราก็ตอบเป็นเซตครับตอบแบบนี้ครับ ช่วงเปิดนะครับ ลบ infinity นะครับจนถึง ช่วงเปิดของหนึ่งเช่นกันนะครับอันนี้เราเรียกว่า ช่วงเปิดนะครับ นะครับของลบ infinity ถึงหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับพอเข้าใจบ้างไหมครับผม ขอบคุณครับสำหรับข้อแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปครับผม ครับสวัสดีครับ เรามา ลองทำโจทย์การแก้อะสมการ อันดับหนึ่งนะครับ จะมีความยากขึ้นเล็กน้อยนะครับ ผมกำหนดให้นะครับเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง น้อยกว่า x ลบสี่ครับ โจทย์ปัญหานี้นะครับเป็นโจทย์ปัญหาการแก้อสมการอันดับหนึ่งนะครับ เรามาลองทำดูครับอย่างแรกนะครับ เรากำจัด ทางซ้ายมือนะครับให้เหลือเพียง x ตัวเดียวโดยเริ่มจากการกำจัด หนึ่งนะครับบวกหนึ่งที่ติดอยู่กับ สอง เอ็กซ์ นะครับให้หายไปก่อนนะครับวิธีการกำจัดนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง น้อยกว่า x ลบสี่ จะเห็นว่าผมเขียนเหมือนบรรทัดบนเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังแสดงการให้เห็นว่า ผมจะลบหนึ่งทั้งสองข้างครับของอสมการนี้ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกำจัด บวกหนึ่งนะครับซึ่งติดอยู่กับ สอง เอ็กซ์ ได้นะครับ ทางซ้ายมือนะครับบวกหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ละส่วนทางขวามือครับลบสี่ลบหนึ่งเป็น ลบ ห้าครับ เรามาจัดเรียงกันใหม่นะครับ ทางซ้ายมือเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ ไม่ต้องเติมว่า สอง เอ็กซ์ บวกศูนย์นะครับก็เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วนะครับ น้อยกว่า x ลบ ห้าครับ พบว่าอะไรครับ พบว่า ตอนนี้นะครับทางขวามือยังมี x เช่นเดียวกับทางซ้ายมือเราต้องให้เหลือ x เพียง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ การกำจัด x ทางขวามือนะครับ มันคือบวก x นะครับเราจะทำให้มันหายด้วยการลบ x ทั้งสองข้างครับ ทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ copy วางนะครับ ในบรรทัดถัดมานะครับเสียก่อนนะครับ เอาล่ะและ ผมก็ แสดงให้เห็นนะครับว่าผม ลบ x ทั้งสองข้าง เห็นไหมครับ จะทำอะไรก็ทำทั้งสองข้างของอะสมการนั้นนะครับ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับทางซ้ายมือนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบ x จะเป็น x นะครับก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับเอาสัมประสิทธิ์มาลบกันก็จะเหลือหนึ่งนะครับเป็น x น้อยกว่าเห็นไหมครับว่า x ลบห้าและลบ x นะครับ ฉะนั้น ก็จะเป็น ลบห้านะครับ และเราก็ได้ คำตอบของอสมการนี้แล้วครับก็คือ x มีค่าน้อยกว่าลบห้า ไปจนถึงลบอนันต์เลยนะครับ ไปทางซ้ายมือของเส้นระบบจำนวนจริงนะครับเรามาสรุปคำตอบของ ความหมายของ x น้อยกว่าลบห้ากันนะครับอะสมการนะครับจะทำให้คุณเข้าใจเรื่อง จำนวนจริงได้อย่างดีนะครับเรามาดูกันครับ ความหมายของ x น้อยกว่าลบห้าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ทุกๆค่านะครับ ที่น้อยกว่าลบห้าเป็นต้นไปนั้นจะเป็นจริงกับคำตอบนี้ครับ ผมขอวาดเส้นจำนวนนะครับเป็น เส้นเส้นหนึ่งนะครับซึ่ง พอจะทราบดีนะครับว่าทางซ้ายมือเป็นลบ infinity นะครับหรือลบอนันต์นั่นเองส่วนทางขวามือนะครับก็คือบวก infinity หรือ บวกอนันต์นะครับ เราก็กำหนดนะครับตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับง่ายๆว่าตำแหน่งนี้นะครับคือลบห้านะครับ ฉะนั้น คำว่า x น้อยกว่าลบห้าหมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกๆค่านะครับ น้อยกว่าลบห้าหมดเลยนะครับและไม่รวมถึงลบห้าด้วยฉะนั้นเราจะใช้วงกลม ที่มีลักษณะไม่ฝนทึบนะครับล้อมรอบลบห้านี้ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่ายกเว้น ลบห้านะครับ แต่ ลบ สี่จุดเก เก้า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  ได้ไหมได้นะครับลบ สี่จุดเก้า ลบ สี่จุดแปด ลบ สี่จุดเจ็ด เฉียดเฉียดเกือบลบห้าเป็นจริงหมดนะครับดังนั้น ผมก็ฝนนะครับ ความหมายของมันนะครับก็ ทับไปเลยเห็นไหมครับ อ่าโอเค แป๊บนึงนะครับ อ่านะครับทีนี้เรามาตอบในลักษณะของช่วงนะครับเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของช่วงแบบนี้นะครับเราเรียกว่าช่วงอนันต์นะครับช่วงอนันต์ก็คือมี infinity นะครับเข้ามาปะปนกับการกำหนดขอบเขตนะครับเพราะว่ามันได้หมดไง นะครับเราทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันยังไงทางซ้ายมือนะครับมันเป็นลบ infinity เห็นไหม ดังนั้น เราก็เอาลบ infinity มานะครับและก็คอมมาด้วยลูกน้ำนะครับกับลบห้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้วงเล็บ ที่มีลักษณะวงเล็บโค้งนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เราเรียกว่าช่วงอนันต์นะครับเพราะว่าด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นช่วงอนันต์นะครับเป็นลบ infinity เห็นไหมและลักษณะของวงเล็บแบบนี้วงเล็บที่ไม่ตรงกับค่านั้นๆนะครับเป็น ค่าที่อยู่เหลื่อมถัดไปนะครับไม่นับค่านั้นเราเรียกว่า ช่วงเปิดนะครับเป็นลักษณะช่วงเปิดนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเซตคำตอบนะครับหรือจะตอบแบบเซตที่มีเงื่อนไขนะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือ x นะครับ โดยที่ x นั้นน้อยกว่าลบห้านะครับเป็นการให้เหตุผลนะครับ นี่คือลักษณะของการตอบ คำตอบของ โจทย์ปัญหา อสมการนะครับและนี่ก็คืออสมการอันดับหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับผม สวัสดีครับเรามาทำโจทย์ปัญหาอสมการ ที่มีความยากขึ้นและมีโอกาสผิดพลาดสูงขึ้นครับ ตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์คือลบ x ส่วนห้าน้อยกว่า สาม เอ็กซ์ บวกสองครับ การดำเนินการในการแก้ปัญหานะครับอย่างแรกนะครับเราจะจัดการส่วนห้านะครับทางซ้ายมือของเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับโดยการนำห้ามาคูณนะครับทั้งสองข้างของอสมการนะครับก็คือทางซ้ายมือก็มีห้าและทางขวามือก็มีห้านำมาคูณนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ จากโจทย์ปัญหานะครับผมนำมาวางในบรรทัดแรกนะครับ ก็เป็นโจทย์ปัญหานะครับส่วนบรรทัดถัดมานะครับผมได้ขยับเลื่อนออกมาหน่อยเพื่อจะได้เห็นการ เติมห้านะครับทั้งสองข้างดังนี้ครับ อ่า นี่นะครับเติมห้าครับคูณนะครับและทางขวามือก็เติมห้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเราเรียกว่านำห้ามาคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับเมื่อนำมาคูณแบบนี้ครับ ทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเศษห้าตัดกับส่วนห้านะครับส่วนขวามือของเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับห้าจะคูณสามนะครับได้สิบห้าและคูณกับสองได้สิบครับ ดังนั้นมันจะเป็นผลแบบนี้ครับลบ x น้อยกว่า สิบห้า x บวก สิบ นะครับเพราะว่าห้า สาม สิบห้านะครับและห้า สอง สิบครับ คือการคูณเข้าวงเล็บนะครับต่อมา ลบ x ทางซ้ายมือนะครับ เราจะทำให้เขา หายไปนะครับเพื่อให้เหลือแต่ด้านขวามืออย่างเดียวนะครับหรือคุณจะทำด้านขวามือให้เหลือแต่ด้านซ้ายมืออย่างเดียวคำตอบจะเป็นคำตอบเดียวกันนะครับแต่ตัวอย่างนี้เราจะทำให้ทางซ้ายมือหายไปครับ การทำให้ทางซ้ายมือหายไปเห็นลบ x ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็เติมบวก x ทั้งสองข้างของอสมการนี้เป็นแบบนี้ครับ ฉะนั้นนะครับลบ x น้อยกว่า สิบห้า x บวกสิบนะครับ เราก็เพียงแค่เติม บวก x เข้าไปนะครับ และบวก x เข้าไป บวก x ทางซ้ายนะครับก็คือบวก x ลบ x จะได้ศูนย์นะครับ ส่วนทางขวามือครับ สิบห้า x บวกสิบ บวก x ก็คือ สิบหก x บวกสิบ นั่นเองนะครับเพราะเป็นการนำสัมประสิทธิ์นะครับคือ สิบห้า กับ หนึ่ง นะครับมาบวกกันเป็น สิบหก x ครับดังนั้นก็จะได้ศูนย์น้อยกว่า สิบหก x บวกสิบ แบบนี้ครับ ศูนย์น้อยกว่า สิบหก x บวกสิบครับ ต่อมาครับ เราจะกำจัด บวกสิบทางด้านขวามือนะครับด้วยการ ลบสิบทั้งสองข้างของอสมการนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับศูนย์ลบ สิบน้อยกว่า สิบหก x บวกสิบนะครับของเดิมนะครับและลบสิบครับเพียงเท่านี้ ก็จะทำให้ทางขวามือนั้น ไม่มีบวกสิบนะครับส่วนทางซ้ายมือนะครับจะมีลบสิบนะครับ เป็นแบบนี้ครับลบสิบน้อยกว่า สิบหก x ต่อมาครับขั้นตอนสุดท้าย สิบหก เอ็กซ์ นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการครับคือสิบหกเราต้องนำสิบหกหายไปโดยการหารสิบหกทั้งสองข้างหรือคูณหนึ่งส่วนสิบหกทั้งสองข้างนะครับ ผมขอใช้เศษหนึ่งส่วนสิบหกคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เศษหนึ่งส่วนสิบหกหรือหารสิบหกทั้งสองข้างนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนครับทีนี้สิบหกก็จะตัดได้นะครับกลายเป็น ทางซ้ายมือคือลบสิบส่วนสิบหก น้อยกว่า x ครับ ลบสิบส่วนสิบหกนะครับเราก็อาจจะตัดหรือจะตอบแบบนี้ก็ไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ตอนนี้คำตอบมันทะแม่งทะแม่งนิดหนึ่งนะครับผมขอ copy ไปหน้าต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มันยังต้องมีต่ออีกหน่อย นะครับ เอาล่ะครับลบสิบส่วนสิบหกเราจะมองไม่ออกนะว่ามันขนาดประมาณเท่าไหร่เราก็ใช้แม่สองก็ได้นะครับเพราะแม่สองสามารถไปถึงสิบและสิบหกได้สอง ห้า สิบนะครับสอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหกครับเราก็สามารถไปต่อได้ก็คือลบเศษห้าส่วนแปด น้อยกว่า x ครับ การ ได้คำตอบในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง x อยู่ทางด้านขวามือของอสมการนั้นอาจจะทำให้มองภาพได้ยากนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายจาก ลบห้าส่วนแปดน้อยกว่า x เป็น ให้ x มันอยู่ทางซ้ายมือเราจะต้อง กลับเครื่องหมายนะครับ ตามไปด้วยนะครับก็เพียงแค่เปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่านั่นแหละนะครับและให้ x ย้ายมาอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้ครับ x ก็จะมากกว่าลบห้า ส่วนแปด ซึ่งลักษณะคำตอบแบบนี้จะทำให้คุณเห็นภาพและสามารถพลอต ลงบนเส้นจำนวนจริงได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับขณะนี้คำตอบของอสมการคือ x จะต้องมากกว่าลบห้าส่วนแปดเป็นต้นไป นะครับทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะพลอตยังไงครับ x มากกว่าลบห้าส่วนแปดนะครับ ขอเขียนคำตอบไว้นะครับ x จะต้อง มากกว่าลบห้าส่วนแปดนะครับดังนั้นผมขอวาดเส้น จำนวนจริงนะครับโดยทางซ้ายมือนะครับก็คือ ลบ infinity นะครับหรือลบอนันต์ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็คือบวก infinity หรือบวกอนันต์นะครับบวกอนันต์ไม่จำเป็นต้องเติมบวกก็ได้นะครับใครๆเขาก็รู้กันนะนะนะครับ อ่าต่อมาครับเราก็ให้ลบห้าส่วนแปดนะครับอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางก็ได้นะครับ อ่าเพราะ มันไม่ได้มีเรื่องราวของ ค่าอื่นมาปนนะครับเราให้ลบห้าส่วนแปดอยู่ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เครื่องหมายมากกว่าหมายความว่ามากกว่าลบห้าส่วนแปดเป็นต้นไปครับดังนั้นข้ามลบห้าส่วนแปดไปครับเราก็จะใช้วงกลมใสนะครับ ซึ่งแปลว่าข้ามลบห้าส่วนแปดไป x จะมากกว่าลบห้าส่วนแปดเป็นต้นไปนะครับ และเป็นจริงนะครับฉะนั้นเราก็สามารถฝนไปเลยนะครับ ทางขวามือนะครับ แบบนี้ครับก็คือ ช่วง เปิดนะครับ ลบห้าส่วนแปดนะครับไปจนถึงบวก infinity นะครับ ซึ่งเป็น ช่วงอนันต์นะครับและก็เป็น แบบช่วงเปิดทั้งคู่เลยนะครับโดยเป็นเซตคำตอบของอสมการเป็น ปีกานะครับ x โดยที่ x จะต้องมากกว่าลบเศษห้าส่วนแปดนะครับซึ่ง ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นจริงนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในข้อต่อไปครับขอบคุณมากครับผม